เป็นบ้านที่ดีไซน์ดูแปลกมากในเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสวยนะครับซึ่งเป็นบ้านตากอากาศอยู่กลางหุบเขาแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับออกแบบโดยพี่ก๊อฟจาก INLY Studio สวัสดีพี่ก๊อฟด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ให้พี่ก๊อฟเล่าให้เราฟังดีกว่าว่าโฉมหน้าหน้าตาแบบนี้เนี่ยคอนเซปต์บ้านหลังนี้เป็นยังไงครับพี่
คือเราอยากได้บ้านที่อยู่ร่วมกับธรรมชาตินะครับอยากได้บ้านพักตากอากาศ
ครับ
2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำในวันที่อากาศดีๆ อย่างวันเนี้ยเขาจะได้มาจากกรุงเทพแล้วใช้ชีวิตได้
พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
บ้านหลังนี้ประมาณ 200 ตารางเมตรครับ
โอ้ก็ถือว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเอางี้พาคุณผู้ชมไปดูภายในบ้านดีกว่าว่าจะมีความพิเศษอะไรรออยู่บ้างนะครับพี่ก๊อฟเชิญครับ นี่บ้านหลังนี้มีชื่อของเขาด้วยอ่านว่าอะไรครับพี่ก๊อฟ
Sheruta 108 ครับ
Sheruta 108 ซึ่งคุณผู้ชมสามารถมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาพักที่นี่ได้เลย
ใช่
เนอะถือว่าเป็นบ้านอากาศที่น่าสนใจมากและอย่างที่น่าสนใจอย่างแรกที่เห็นก็คือรั้ว
รั้ว
ทำไมถึงเป็นลักษณะแบบนี้แล้วไม้เหล่านี้มาจากไหนอะพี่ก๊อฟ
ตอนที่เราออกแบบเนี่ยมันก็เป็นช่วงของไฟป่า
ครับ
ควันไฟเชียงใหม่เยอะนะครับ เราก็คุยกันว่าเราอยากได้รั้วที่โปร่ง
ครับ
แล้วก็เป็นมิตรกับแวดล้อมภายนอก เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเอาไม้แหละมาเสียบในตัวอาคารเป็นรั้วไปในตัว
ครับ ครับ
แล้วก็ ทำให้อยู่ในบ้านเนี่ยมันรู้สึกโปร่งขึ้นนะฮะ แล้วก็สีแดงตัดกับสีดำของตัวอาคารเนี่ย
ครับ
มันเกิดความน่าสนใจ และในช่วงที่เปิดไฟกลางคืนเนี่ย มันมี movement บางอย่างทำให้รู้สึกว่ามันไม่แข็งจนเกินไป
แสงเงาต่างๆ
ใช่ ในขณะเดียวกันที่เขาตัดมาเนี่ยเขามาฝากเราได้
ครับ ก็ฝากมาตากไว้อย่างนี้
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ แล้วเราก็ไปทำกิจกรรมในก่อกองไฟแคมปิ้งของเราได้แล้วแหละ
นี่แล้วก็เดินมาหยิบอย่างเงี้ยไปได้เลย
ใช่ครับประเด็นคือมันต้นทุนต่ำด้วย
โอ้ชิลมาก และสวยด้วย
ครับ
ไปดูด้านในต่อดีกว่าครับ ขออนุญาตเลยนะครับ
ครับ
โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับผม
สวัสดีครับ ครับผมขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับ
สวัสดีครับ
ได้ครับเชิญครับ
ไปครับแล้วถอดรองเท้าข้างบนได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับตรงนี้ได้เลยครับ
ได้ครับ
โอเคขออนุญาตครับ
ยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห นี่มันออกจากหนังสือชัดๆเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำก่อนนะครับนี่คือเจ้าของบ้านหลังนี้พี่หมูนั่นเองสวัสดีพี่หมูด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีไซน์แรกกระจกรอบด้านขนาดนี้ไหมพี่หมู
ใช่ครับคิดเอาไว้ครับตอนแรกว่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โห extreme มากเลยนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
คือโจทย์ของพี่หมูเนี่ยอยากได้บ้านที่แปลกก่อน
ใช่
แปลกในย่านนี้ผมก็บอกว่าเราก็อยากบ้านที่ถ่อมตัวในย่านนี้เหมือนกัน
<laughs> ครับผมแหมมันสองสไตล์ที่มันตรงข้ามกันเลยเนาะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ดีไซน์ไปหลายแบบครับ
ครับ
แล้วก็มาตกผลึกกับพี่หมูแหละว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยให้มัน
อืม
น่าสนใจ
ครับ
เมื่อเข้ามาใช้งานก็เลยได้เป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมา2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็ได้วิวที่พาโนรามาวิวรอบมันจะมีแนวหุบเขาอะโอบกอดเขาอยู่
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เหมือนเป็นดอทสีดำก้อนหนึ่ง
อยู่ตรงนี้
จุดนี้ mark ไว้
แล้วในเรื่องของโทนสีล่ะครับเพราะดูแล้วตรงนี้มันเป็นโทนสีแบบเท่ๆดิบๆผู้ชายผู้ชายมากๆตรงนี้คือมองข้างนอกเนี่ยก็คิดไม่ออกว่าเข้ามาข้างในบรรยากาศมันจะเป็นแบบไหนเหมือนกันนะ
อืม ใช่ถึงแม้จะโทนมันจะเข้มแต่ว่าพอเข้ามา
ครับ
มันก็ไม่ได้อึดอัด
จริง
เพราะว่าด้านนอกมันเป็นตัวกระจกด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ มันโปร่งหมดเลยเนาะ
ใช่มันโปร่งหมดเลย
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันดูมองไปไหนมันก็สบายตาแล้ววิวมันสวยมากอะรอบด้านเลยอะครับการเลือกโทนสีเป็นสีเข้มแบบนี้มันมีเหตุผลอะไรเพิ่มไหมครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆเราเริ่มจากเราอยากใช้ raw material
ครับ
วัสดุที่มันเป็นสัจจะวัสดุเลยนะครับ
ไม้ข้างนอกอย่างที่เราเห็น
ไม้หินและก็เหล็กคือ3อย่างเนี่ยมันอยู่รวมกันเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันสวยละ มันเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับก็จะมีแค่แต้มสีดำเข้าไปให้มันรู้สึกว่า
อืม ครับ
มันยังมีความกลมกล่อมหน่อยเข้าไปนะครับแล้วก็ตัดกับสีเขียวของต้นไม้
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่มีแนวเส้นต่างๆเนี่ย เยอะมาก
ใช่
อยากให้พี่ก๊อฟพูดถึงในการดีไซน์ตรงนี้หน่อยครับว่าเป็นความตั้งใจต้องการ present อะไรออกมาครับ
คือเราเริ่มจาก functional เรียบง่ายก่อนนะครับเริ่มจากห้องนอน2ห้องนอนอยู่คนละปีกตรงกลางเนี่ยเป็นห้อง living room
ครับ
ที่ใช้ได้ทุกคน นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ามาใช้แค่ห้องนอนเดียวเนี่ยห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะได้ living room ไซส์ใหญ่ไปในตัว
อืม
นะครับแล้วก็เส้นสายในโปรเจกต์เนี่ยเรามองว่าเราอยากได้เส้นนอนที่เรียบที่สุดเรื่องของมุมชนกระเบื้องเส้นตั้งที่จะมาชนเส้นนอนเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มของมัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ละโซนอันนี้คือเราค่อนข้างซีเรียสตอนทำถ้ามองจากภายนอกเนี่ย
ครับ
มันจะยังไม่เห็น space ภายในบ้าน
ใช่ครับ
ด้วยความเป็นบังเกอร์
มันดูทึบอยู่มันมองไม่เห็น
ใช่ แล้วค่อยๆเปลี่ยนความรู้สึกเข้ามาจากประตูบ้านจะยังไม่เห็นภายในบ้านค่อยๆเลี้ยวหมุนตัวมาแล้วเปิดประตูแล้วค่อยเจอวิวภายนอกที่เรา รอละว่ามันคือแนวทิวเขา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยชายคาที่ยื่น3เมตรเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ให้แสงแดดเนี่ยไม่ล้วงเข้ามาในงานมากเกินไป
ครับ
ทำให้เรากล้าที่เราจะเปิดช่องแสงได้มากคือ
ครับ
ช่องแสงบ้านหลังเนี้ยแทบจะ 100% เพราะกระจกรอบด้านนะฮะ
อืม จริงครับ
ในวันที่เวลาเปลี่ยน
อืม
มันก็จะแสงแดดก็จะเปลี่ยนก็จะเกิด shading ภายในบ้านคือเราอยากได้ ประติมากรรม
ครับ
เราก็เลยเลือกต้นไม้นี่แหละแล้วให้มันมีวอยขึ้นไป
อืมครับ
มันก็ได้เป็นการลงทุนที่ต่ำแต่ได้กลับมามากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแสงธรรมชาติด้วยประมาณนั้นครับ
จริงแล้วกลายเป็นว่าเราก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแต่ปกติธรรมชาติจะอยู่นอกบ้านเนาะอันนี้มาอยู่กลางบ้านเลย
ใช่ ใช่
ซึ่งเมื่อกี้ตอนเดินกับพี่ก๊อฟข้างนอกก็จะเห็นยอดอ่ะเขาแพรมขึ้นมาข้างบนหน่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็เลือกต้นไม้สีเขียวที่ กิ่งก้านมันเนี่ยเป็นเหมือนงานประติมากรรมนะครับ
ครับและตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะด้านล่างมี gutter ในการทำแบบระบายน้ำอะไรสะดวกสบายอยู่แล้วตรงนี้ดูจากตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นเหมือนเป็นชั้นที่พับซ้อนกันอยู่
อืม ใช่ครับใช่
ครับ
อันนี้คือส่วนไหนยังไงพี่ก๊อฟ
เป็นวัสดุเดียวกับหลังคาเลยครับด้วย detail มันเนี่ยเป็นเส้นนอนพอมาทำในระนาบเส้นตั้งเนี่ย
ครับ
โอกาสที่น้ำย้อนเนี่ยก็ไม่มีอยู่แล้วก็คือเหมือนการตีไม้ที่เป็นเกล็ดเหมือนบ้านไทยโบราณทั่วไปนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นมันจะไหลออกอยู่แล้วมันไม่เข้าย้อนเข้าในอยู่แล้ว
ใช่ เราก็เลยคิดว่า ในเมื่อหลังคามันคือ แมสหนึ่งชิ้นใหญ่เลยก็ให้มันเลื้อยลงมาสักทีเดียวแล้วก็ต่อเนื่องกับสีดำฝ้าภายในบ้านซะเลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนรอตรงนี้เนี่ยในวันที่ฝนตกหนักๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นเหมือนชั้นเหมือนน้ำตกเลยเนาะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับเชิญเลยครับ
โอ้โห สำหรับการออกแบบห้องนอนตรงนี้เนี่ยพี่หมูให้โจทย์ยังไงครับ
โจทย์นี่คือก็ เราอยากให้มัน ทะลุถึงกันโปร่งๆใช่มันต้องโปร่งมาด้วยกันอยู่แล้ว
โปร่งๆครับ
แล้วก็ ด้านนี้ก็เห็นเขา อันนี้ก็ จะเทควิวทางมุมนี้
ก็คือตั้งใจอยู่แล้วว่าทั้งหลังกระจกรอบด้านหมดเลย
นะ ช่างใจอยู่แล้วใช่ครับต้องกระจกรอบด้าน
แล้วพี่หมูกังวลไหมพอห้องนอนอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นกระจกรอบด้านเนี่ยความเป็นส่วนตัว privacy อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับผมเรามีม่าน
ครับ
ที่จะปิดได้รอบด้านถ้าต้องการความส่วนตัว
ครับ
Planning มันเนี่ยมันเหมือนห้องคอนโดห้องหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าบางทีเขามาแค่2คนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องปิดผ้าม่านกั้นห้องก็ได้
อืม
อ่ะก็จริง
ก็ปิดแค่ผ้าม่านภายนอกแล้วเราก็จะเกิดต้นไม้กลางบ้านทันทีแล้วเราก็จะมีห้อง
อืม อืม
living ที่เรามองเห็นกันอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งห้องเนี้ยมันเป็นห้องใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวนะฮะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำอยู่ด้านหลังถ้าเรามาใช้ห้องเนี้ยแล้วเราเดินไปเข้าอ่างอาบน้ำข้างหลังเนี่ยอ่างอาบน้ำก็จะนอนดูวิวของทิวเขาด้านหลังได้
โอ้มาอยู่ตรงนี้เองอะ โหแล้ววิวขนาดนี้ ขอลองดูได้ไหมครับขออนุญาตนะครับครับผม
เชิญครับ
เออ โอ้โห วิวนี่มันสุดๆไปเลยฮะ
เป็นไงครับ ในวันที่อากาศดีๆอย่างวันเนี้ย
ฮะ
เห็นนอนดูก้อนเมฆเมฆไหลนะฮะมันจะค่อนข้างอากาศค่อนข้างดี
สวยเลยเนาะ ตอนนี้มาถึงห้องนอนที่2แล้วนะครับ รู้สึกว่าห้องนอนนี้น่าจะกว้างกว่าเนาะพี่ก๊อฟ
กว้างกว่าครับห้องนี้จะ
ใช่ครับ
ไซส์ใหญ่ขึ้น
ครับ
สนุกขึ้นมัน
ใช่ครับ
multi-purpose
ครับ
บางทีเราอาจจะไม่เอาเตียงก็ได้เป็นห้องทำงานก็ได้เป็นห้องฟิตเนสก็ได้
อ่า ครับ
คือทุกห้องเนี่ยสามารถออกไปที่ระเบียงเองได้โดยที่ไม่ต้องผ่านพื้นที่ส่วนกลาง
ครับ สังเกตได้เลยว่า2ห้องเนี่ยพี่ก๊อฟเลือกที่จะวางเตียงแบบไม่ต้องมีฐานอะไรเลยวางติดพื้นไปเลยเป็นเรื่องของมุมมองป่ะครับ
ครับ ครับ คือเราอยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่ดูเบาก่อนเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีเตียงก็ได้
อ่า ครับ
เราก็อยากให้นอนแบบเรียวกังนอนแบบเรียบง่ายอ่ะแบบ
อื ม ครับ
มาถึงก็ปูผ้าปูที่นอนนอนได้แล้วในขณะเดียวกันเรายก move ย้ายไปที่อื่นได้ แล้วเวลาที่เรานอนแนวราบที่สุดเนี่ย
อืม ครับ
มุมมองเราก็จะเป็น warm eye view มากที่สุดเราก็จะ
อืม
อ๋
เห็นเ
ใช่
อ
ส้นของหลังคาที่เป็นเส้นนอนชายคาของเส้นนอนอะไรเงี้ยครับมันก็จะชัดขึ้น
ได้ take view เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกด้วยแหละเผื่อว่าจะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นเอาเตียงออกตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งๆได้
อืม ใช่ครับ
นั่งตรงนี้นี่ก็เพลินมากเลยเนอะไม่จำเป็นต้องไปนั่งข้างในก็ได้อะพี่หมู
ใช่ครับ ตรงนี้ก็เพลินครับ
นั่งชิลได้ทั้งวันเลยอ่ะ
ความสูงของไอ้ชานตัวเนี้ยมันก็เท่ากับเก้าอี้ตัวหนึ่ง
ครับ อ๋อมันก็ไม่ได้
สูงที่ประมาณสัก60เซน50เซนแค่นั้นแล้วก็ความจริงก้าวเท้าลงได้แหละแล้วเราก็เลยเอาก้อนหินที่มีใน
ครับ อืม
ท้องที่เราเนี่ย
ครับ
มาวางเป็นบันไดซะเลย
อืม
เราก็เลยเป็น element ต่างๆเช่นเริ่มจากหินเม็ดเล็ก
ครับ
แล้วก็เป็นหินที่อยู่โคนเสาแล้วก็เป็นหินก้อนไซส์กลาง
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นหินก้อนไซส์ใหญ่ที่เป็น
ใช้ใหญ่นู่น
องค์ประกอบให้รู้สึกว่าลานกิจกรรมมันครบ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
มองจากมุมนี้นะครับเราจะได้เห็นตัวบ้านอย่างที่พี่หมูกับพี่ก๊อฟเนี่ยอธิบายให้เราฟังไปนะครับต้องบอกว่าเส้นสายต่างๆเส้นแนวนอนทุกอย่างเนี่ย มันมาจากความตั้งใจจริงๆเนาะและให้อารมณ์ความรู้สึกหรือว่าประสบการณ์ที่มันแตกต่างจริงๆคุณผู้ชมลองดูสิครับด้วยความกระจกตรงนี้เนี่ยพอมันสะท้อนวิวด้านหลังออกไปเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันกลมกลืนกับบริบทโดยรอบไปเลยนะพี่ก๊อฟเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับมันเกิด reflect แล้วมันก็ตัดกับสีเขียวตัดกับกำแพงสีแดงของไม้
ใช่ครับ ครับ
ประมาณนั้นครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยย้ำให้อีกทีว่านี่คือบ้านพักตากอากาศซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถมาเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ
อยากให้พี่หมูเชิญชวนมาหน่อยดีกว่า
Sheruta 108 นะครับก็ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูวิวกว้างๆโล่งๆสบายๆนะครับมองได้รอบเลย
ครับ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่จาก
ใช่
ที่อื่นของในเชียงใหม่เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ลองมาดูกันนะคุณผู้ชมครับจะหาประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้ที่อื่นแน่นอนนะครับวันนี้นะครับรายการบ้านและสวนทีวีครับเรามีถุงผ้าแล้วก็มีหนังสือให้กับพี่ก๊อฟแล้วก็พี่
ลองมาดูกันครับ อืม
ขอบคุณคร
หมูด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ก๊อฟพี่หมูครับอันนี้ให้กับพี่
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
หมูเลยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หมูมากๆขอบคุณพี่ก๊อฟจาก INLY Studio มากๆที่ให้บ้านและสวนทีวีเนี่ยมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับขอบคุณมาก
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมมาเชียงใหม่แวะเวียนมาพักที่นี่เปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ